สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลกธนพรไลฟ์สไตล์วันนี้ทำอะไรเมนูอะไรเนาะสำหรับธนพรนะ เอ่อกระเทียมเจียวตามไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออะไรนะพริก เอ่อขิงมีขิงมีต้นหอมมีหอมหัวใหญ่แล้วก็มีเอ่อเครื่องในไก่นะ อันนี้ก็ของน้องหมานะไม่ได้แย่งน้องนะ เออเราก็แบ่งมาขอแบ่งนะอ่าตอนนี้ก็ เอ่อกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะครับธนพรไลฟ์สไตล์ก็ใส่ขิงไปเลย เอ้ยแหมใส่ตับนะครับ อ่าตับไก่นะเป็นตับไก่ไซส์ใหญ่ๆพวงใหญ่ๆเลยนะเออธนพรก็จะใส่ไปทีละเออเนาะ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 นี่ครับธนพรไลฟ์สไตล์ใส่ไปแล้วก็ดูชมไปเรื่อยๆเด้ เอาละครับ มาชมกันต่อธนพรไลฟ์สไตล์วันนี้ <laughs> คนถือ โทรศัพท์ถ่ายคลิปให้ธนพรยังไม่ตื่นเลยเด้เนาะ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 รอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ เอาละครับชมไปเรื่อยๆเด้อันนี้ก็ผัดตับกระทะไม่ได้ใส่นะ ไปขับมาก็เนาะโอ้ โอเค ตับไปแล้วนะครับตับไปแล้วก็ปล่อยเขาสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ ผัดให้ทั่วทั่วก่อนสุกก่อนนะธนพรไลฟ์สไตล์สไตล์สบายสบายสูตรของธนพรอยู่แล้วนะแล้วแต่นะครับความชอบ รสชาติมันไม่เหมือนกันนะนั้นไม่เหมือนกันใช่ไหม อ่าธนพรไลฟ์สไตล์นี่จ้า ตับครับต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 ับผัดนะครับผัดกับเออนี่ไงครับ เอ้ยเนาะขิงแต่ขิงใส่น้อยมาก จะมีขิงแล้วก็มีหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมซอยนิดหนึ่งนะครับ เออทำไมน้อยอืมขิงเอาแค่นี้ละขิงมีประโยชน์นะเพื่อนๆนะขิงมีประโยชน์ไล่เลือดลมได้ดีนะครับคนที่มีเลือดลมขัดข้องก็ทานขิงบ่อยๆนะคะแล้วคนที่ไอด้วยนะครับไอก็ขิงแก่ๆนิดนึงนะแล้วก็เอาไปทานจิ้มกับเกลือนะครับจะทำให้คอโล่งคอนะครับ การที่ไอนะธนพรใช้สูตรนี้มานะครับในตรงนี้ก็เลยเหมือนเดิมนะครับเอาแล้วครับเมื่อ ต้องการให้เข้าเนื้อใช่ไหมธนพรก็จะใส่ขิงไปเลยนะไม่ใช่ไม่เยอะๆนะ แต่ธนพรเออไม่ไม่ไม่มักเออบางขั้นก็จะใส่เห็ดหูหนูใช่ไหมแต่ธนพรบ่ได้ใส่เด้นะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเออไม่ใช่ธนพรไม่ทานทานได้นะแต่ อืมเรามีอุปกรณ์เพียงเท่านี้เนาะอื นะครับ เมื่อผัดเห็ดใส่เอ๊ะตับผัด เอ่อเขาเรียกตับผัดขิงหรือขิงผัดตับ มันก็น่าจะเป็นขิงผัดตับนะ อ่าตับตับตับนะครับ เอาละครับชมไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องในไก่ผัดขิงสูตรของธนพรไลฟ์สไตล์แต่อันเนี้ย อีกตามไปเลยนะครับหอมหัวใหญ่ซอยแล้วพอดีพอดีนะ อืมก็ไม่ให้เขา จับเป็นก้อนเนาะเราก็เอาตรงนี้ใส่ไป สูตรไผ่ก็สูตรไผ่นะแต่สูตรของธนพรไลฟ์สไตล์เป็นแบบนี้นะครับสูตรไผ่ก็สูตรไผ่นะ เอาละครับนี่นะครับเมื่อใส่หอมใหญ่ไปแล้วนะ หอมใหญ่ไปแล้วน้ำมาจากขิงมาจากทุกอย่างธนพรจะไม่ใส่นะ ไม่ใส่น้ำด้วยชอบผัดแห้งๆแต่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเข้ามาแน่นอนนะ น้ำก็เริ่มพักๆๆมาอีกหนึ่งครับพอกลิ่นหอมแล้วนี่ก็เครื่องปรุงก็มีรสดีนะก็ซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลที่ขาดไม่ได้ก็คือความหวานของธนพรเนาะ ว้าวเอาละครับ ชมกันต่อเลยนะครับใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วนะอืมมันกลิ่นเริ่มออกหอมแล้วนะหอมไปบ้านใครบ้างตักข้าวรอได้เลยนะจ๊ะ เอ้ยนอนอกระทะแม่เจ้านะครับต้องเปลี่ยนใหม่ซะแล้วมั้งมีมีกระทะน้ำธนพรมีอีกหนึ่งใบ <laughs> เอาใช้ใบเดียวก่อนล้างเยอะ <laughs> โอ้อยากเอียงก็เอียงไปแม่เจ้านะ รสชาติพิมพ์แล้วนะครับฝีมือธนพรไลฟ์สไตล์สูตรไผ่ก็สูตรใครนะคะธนพรออกรสหวานแล้วก็ จะใส่เครื่องปรุงไปในตรงนี้ก็เพราะเพื่อให้เขาเข้าเอ่อในขิงนะครับบางท่านอาจจะเฮ้ยใส่ขิงที่หลังแต่ธนพรใส่ขิงไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องการให้ รสชาติของเครื่องปรุงที่ธนพรใส่ไปนี่เพื่อให้เขาเข้าเนื้อเนาะอะไรอะไรก็ก็ขอให้เข้าเนื้อไปก่อนนะ ชิมรสชาติออกหวานนิดหนึ่งแล้วก็เค็มนิดหนึ่งแต่บางท่านอาจจะต้องใส่เต้าเจี้ยวใช่ไหมมาเราตามมาด้วยเต้าเจี้ยวรอสักครู่ เอาละครับเพื่อเพิ่มรสชาติของ ใส่เต้าเจี้ยวไปสักครู่หนึ่งนะนิดหนึ่งนะเพื่อความกลิ่นหอมของเต้าเจี้ยวใช่ไหม นี่นะครับว้าวอร่อยแน่นอนนะครับออกเอ่อเค็ม นิดหนึ่งแล้วก็หวานหวาน <laughs> เอ่อหวานไม่หวานดูเสียงคนคนทำแม่ครัวก็ได้เนาะ หวานหวานนะครับแต่ก็ไม่หวานมากหรอกครับนะอันนี้ธนพรก็หยอกๆเพื่อนๆนะครับ เจ้า YouTube ทำเพลินๆไปให้เพื่อนๆได้ชมนะจะได้ไม่ต้องเอ่อตึงๆกันเท่าไหร่เนาะอ่าเอาละครับเมื่อได้ที่รสชาติได้ที่แล้วใช่ไหม จ้า ตามมาด้วยต้นหอมที่ซอยเอาไว้นะครับ อืม แสดงว่าใส่หอมแล้วก็ควรที่จะพร้อมเสิร์ฟได้แล้วใช่ไหม อืม มันหอมหอมจังเลยนะ หอมจนธนพรเริ่มที่จะหิวข้าวแล้วเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นข้าวเช้าบวกเที่ยงสำหรับธนพรเนาะ ก็ทำไปด้วยกลิ่นหอมแน่นอน เพราะยิ่งเราใส่เต้าเจี้ยวไปแล้วนี่เนาะ มันก็อย่าลืมบ้านนา ลืมแม่ชบากลาง อ่ามีความสุขในการทำกับข้าว ทรงแสงสีวิไล อยู่ที่ในเมืองกอก ลืมวัวควายเคยไถนาบ้านนอก เจ้าถุยนั้นไม่เคยหลอก ไม่ลืมจอกลืมแน่ อ่าเห็นไหมเขาบอกว่าคำกับข้าว <laughs> อย่าร้องเพลงเนาะ อ่า เดี๋ยวจะได้สารมีเท่านะคะ แต่ไม่ใช่ธนพรไม่มีตั้งแต่ อ๋อ โดนแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลืมว่าควายเคยไถนาบ้านนอก เจ้าถุยนั้นไม่เคยหลอก ไม่ลืมจอกลืมแน่ <laughs> เอ้ย สไตล์ธนพรอยู่แล้วด้วยนะครับ ไม่รั่วไม่ล้นไม่ใช่ธนพรไลฟ์สไตล์นะครับ เอาละครับ สูตรเหมือนเดิมนะครับ ธนพรไลฟ์สไตล์นะครับ ผัดขิงใส่เครื่องในไก่นะครับ เอ่อ รสชาติเปรี้ยวหวานแล้วแต่ผู้ที่ชอบนะ เอาละครับ ขอจบพร้อมเสิร์ฟในกระทะเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ของธนพรนะครับ เอาละครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสู้ๆ อ่า อย่าถอย